สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ ไข่สองฟอง แล้วก็ฟักทองนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ มาดูนะคะว่าเราจะทำอะไรค่ะ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะคะ ใช้ฟักทอง แล้วก็ไข่ เราจะมาทำผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทำสบายๆง่ายๆนะคะ ฟักทองถ้าเราอยากให้มันสุกเร็วนะคะ เราก็ใส่ฝานเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ มันจะสุกเร็วนะคะ เวลาเราผัด จะได้ไม่ต้องเสียเวลานานนะคะ เอ่อตรงนี้เราก็ไม่ได้เอาออกทิ้งนะคะ ตรงนี้เราจะผัดรวมเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีประโยชน์มากนะจ๊ะ เนี่ย ตรงข้างในบางคนเอาออกทิ้งไม่ไม่เหมาะที่จะทิ้งนะคะ อันนี้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของฟักทองที่มีประโยชน์นะคะ เราเราผัดไปทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไส้ข้างในนะคะ เราหั่นฟักทองเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ กระเทียมนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้คือน้ำมันหอยนะคะ เราจะปรุงลงไปในไข่เลยนะคะ รสดีนะคะ จากนั้นเราก็ตีไข่นะคะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะน้ำปลาจะมีกลิ่นเหม็นของปลานะคะ เราก็ใส่แต่พวก เอ่อ พวกซอส พวก รสดีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ซอสเห็ดหอม นะคะ โอเคค่ะ เราพร้อมที่จะผัดแล้วนะคะ ฟักทอง ไข่ แล้วก็กระเทียม อันนี้ก็คือน้ำตาล ก็มีแค่นี้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมไปผัดให้หอมก่อนนะคะ ค่อยใส่ฟักทองลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงเท่าไหร่นะคะ ใช้ไฟอ่อน ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องอ่อนมาก ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนฟักทองสุกนะคะ เติมน้ำสักนิดนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ถ้าฟักทองยังไม่สุกนะคะ เราก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ถ้าน้ำแห้งนะคะ ค่อยๆเติมไปอีกนะคะ อย่าคนมากนะคะ เดี๋ยวฟักทองมันจะละเอียดนะคะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวมันจะเละนะคะ ไม่ใช่ละเอียดนะคะ เดี๋ยวมันจะเละ ฟักทองมันจะเละนะคะ ฟักทองสุกแล้วนะคะ เราก็แยกฟักทองออกมา เอาไว้ขอบขอบกระทะนะคะ จากนั้นเราก็เอาไข่ลงไปเลยค่ะ เราอย่าเพิ่งคนนะคะ ทองลงไปเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็มาปรุงใส่น้ำตาลเลยนะคะ ตาลหนึ่งช้อนพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ เราก็ค่อยๆตะล่อมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ กิ้ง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 ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูผัดไข่ ใส่ฟักทองหรือผัดฟักทองใส่ไข่นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ จากนั้นเราก็เสิร์ฟใส่จานได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ
บอกให้เด็ดใบโหระพา
น่าอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ
บอกให้เด็ดใบโหระพามาใส่
ค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ
จะได้หอม
ค่ะค่ะค่ะ
นะ ไม่เด็ดใบโหระพามาใช้จะได้หอม
น่าอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ